มาดู การรีวิวติดตั้ง โช้ค อันนี้เป็นโช้คของอะไร YSS รุ่นอะไรนะ ลืมไปแล้ว แล้วก็มาดูงาน แคทบาร์ทำเองนะ เสาตรงนี้มีไว้แบบติ่ง เอาไว้ติดสปอนอ้าวตรงนี้ไม่ได้ ล้างเลย ที่เชื่อม ก็จะเป็นแบบนี้ แผ่นเหล็กยาวเลย ข้างนี้ก็เป็นครอบท่อนะ ครอบท่อใช้เหล็กรางไฟ ตรงนี้ยังไม่ได้ทำตัวอุดนะ สีนี้ทนดี ก็รีบนะ วันนี้มา ถ่ายรีวิว ที่องค์พระ ปฐมเจดีย์นะ